แดนนี่กำลังจูบกับภรรยาอยู่ดี กลุ่มอันธพาลก็แอบถ่ายรูปพวกเขาไว้ เขาขอให้พวกมันลบรูป แต่มันกลับโพสต์ลงออนไลน์แทน ภรรยาของเขาอยากให้เขาสั่งสอน แต่แดนนี่กลับเป็นที่รู้จักไปทั่วว่าเป็นคนอ่อนไหวง่าย แม้แต่เวลาคนอื่นจะดูถูกเขา เขาก็ไม่เคยโต้กลับ “เฮ้ย บอกกูหน่อยดิ คนขี้แพ้อย่างมึงไปเจอผู้หญิงตลก ๆ อย่างเธอได้ไงวะ?” แดนนี่เลยเงียบไป สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ ก่อนที่ทั้งคู่จะแต่งงานกัน แดนนี่มีอดีตที่มืดมนและอันตราย วันรุ่งขึ้น แดนนี่พาลูกชายตัวน้อยไปซูเปอร์มาร์เก็ต ขณะกำลังเปิดประตูตู้เย็น มือปืนก็เล็งมาที่เขาอย่างเงียบ ๆ แดนนี่ขอร้องให้ชายคนนั้นปล่อยลูกชายไปก่อน จากนั้นแดนนี่ก็หลบการโจมตีทุกครั้งด้วยท่าไม้ตายที่นุ่มนวลและว่องไว มือปืนยิงไม่เข้าแม้แต่ครั้งเดียว แดนนี่ถึงกับหยิบแพ็คผ้าอ้อมจากพื้น แล้วเดินออกจากร้านไป ทำให้ทุกคนที่เจอเขาตกใจ แดนนี่รู้ว่าความลับของเขาถูกเปิดเผย เขาจึงขับรถกลับบ้านด้วยความเร็วสูง แต่เมื่อไปถึงเขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนบ้านยืนนิ่งอึ้งกับสิ่งที่เห็น แดนนี่รู้ว่าเขาต้องรีบไป เขาหยิบกระเป๋าใบใหญ่ออกมาจากใต้บันได ข้างในมีปืนและหนังสือเดินทางจากหลายประเทศ เขาเก็บของอย่างรวดเร็ว และพาลูกสามคนไปหาเจสซี่ภรรยาของเขา เขาบอกเธอว่าพวกเรากำลังไปเที่ยวลาสเวกัส ขณะที่แดนนี่กำลังจะออกจากลานจอดรถ เขาสังเกตเห็นมือสังหารกำลังมองเขาอยู่ ทันใดนั้นรถบัสก็ขับผ่านมา และในชั่วพริบตารถของแดนนี่ก็หายไปจากสายตา เขาคิดว่าเขาหนีรอดมาได้ แต่ไม่นานนัก รถของมือสังหารก็มาอยู่ข้างหลังเขาพอดี ตอนนั้นเองที่แดนนี่รู้ตัวว่าต้องมีเครื่องติดตามอยู่บนรถของเขา ไม่งั้นพวกมันคงไม่เจอเขาเร็วขนาดนี้ เพื่อแก้ปัญหาเขาจึงขับรถไปที่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ที่เขาทำงานอยู่ เขายกรถขึ้น แกล้งทำเป็นตรวจสอบ แล้วก็ปลดเครื่องติดตามที่ซ่อนอยู่ข้างใต้อย่างรวดเร็ว เขาดึงมันออกแล้วแอบเอาไปติดบนรถเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ชายที่ชอบแข่งรถ ตอนนี้มือปืนไล่ตามรถผิดคัน แดนนี่ก็พาครอบครัวของเขามุ่งหน้าไปลาสเวกัส แต่ระหว่างทางเขาเจอปัญหาอีกอย่าง ภรรยาและลูกๆ ของเขาโพสต์เรื่องทริปออนไลน์กัน แดนนี่หาข้ออ้างที่จะไปเอาโทรศัพท์ของพวกเขามา แล้วจู่ๆ เขาก็โยนโทรศัพท์ทั้งหมดลงแม่น้ำโดยไม่ทันตั้งตัว ครอบครัวของเขาตกใจมาก แดนนี่แค่ยิ้มแล้วพูดว่าทริปที่ไม่มีโทรศัพท์จะช่วยให้เราสนิทกันมากขึ้น ขณะเดียวกันที่บ้านแดนนี่ ไมค์หัวหน้ามือปืนก็มาถึง เมื่อเขาเห็นรูปถ่ายครอบครัวห้าคนที่มีความสุขของแดนนี่ เขาก็โกรธ เขาสั่งให้ลูกน้องและแฮกเกอร์ทั้งหมดตามหาพวกเขาทันที ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม